สิบเอ็ดปียังเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิม อืม
Mi barriga.
อืมไส้มันก็ก็จะโดดด้วยไส้ก็จะพลิกไปพลิกมา คนหนึ่งมันหย่าน คนหัวหยองกลัว
Las dos tenemos que cambiar así, ¿vale?
เออชื่อเมืองว่าเมืองซาโลเนาะจ้ะเนาะ มีสนามเด็กเล่นบ่ต่ำบ่บ่ เกือบสิบ สิบ บ่ต่ำกว่าสิบอะจ้ะ
Para saltar
เป็นเมือง เป็นตาพาลูกพาเต้ามาเล่นดีคือหยังเนี่ย <coughs> แล้วก็มีชายทะเอ่อชายทะเลชายหาด ที่กว้างแล้วก็ดินเล่นหลายเอ่อมีดินทรายเล่นหลายแล้วก็บ่มีหินแหมจ้ะ เป็นทรายละเอียด มี ทางให้เด็กน้อยปั่นจักรยานย่างเป็นครอบครัวแต่กี้เป็นเมืองศรีวิไล เมืองมีแต่เทคมีแต่เที่ยวมีเที่ยวแต่กี้นะ หลังจาก เศรษฐกิจ เศรษฐกิจเริ่มบ่ดีของสเปน เขาก็เลยกลับเขาเลยกลายเป็นเปลี่ยนอ่าประเทศเอ่อเปลี่ยนของซาโลเป็น เมืองของครอบครัว เป็นเมืองของครอบครัวแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็ลดลดลงหลังจากโควิดนะจ๊ะเนาะ ก็เลยตอนนี้ก็เป็นเมือง เมืองแบบครอบครัวแน่ มาพักผ่อนหย่อนใจบ่บ่มีอัน แนวบ่มีดิสโกเทคมีอยู่บ่หลายคือเก่าแม่จ้ะ บ่หลายคือเก่า นักท่องเที่ยวก็น้อยลงแต่บรรยากาศสวยงามเหมือนเดิมค่ะเขาบ่หยุดที่จะบ่หยุดที่จะปรับปรุง ช่วงนี้เด็กน้อยอยู่โรงเรียนก็เลยพาลูกมาเบิงเออมาเบิงมาเล่นมาย่างทะเลอยู่แต่บ้านเล่นแต่เกมเนาะจ้ะเนาะ เล่นแต่เกมสนามเด็กเล่น ลูกเต้ามานี่เป็นตาม่วนตัว ม่วนจ้ะมี ตลอดชายทะเลเลยสนามเด็กเล่นน่ะ หลายหลายก็หลายหลายอาจสิหลายก็หลายเมืองก็ได้จ้ะ อยู่นี่เขาเน้น เน้นจังเน้นเอ่อสนามเด็กเล่นให้ครอบครัวให้เด็กน้อยจังซี้แหมจ้ะ หน้าร้อนนี่อู้ยเป็นตามาตำบักหุ่งกินคือหยังนี่ ว่าสิชวนลูกมาตำบักหุ่งอยู่จักมื้ออยู่เอาสาดมาปูนึ่งข้าวเหนียวมาพร้อม เหนื่อยแล้ว โดดหลายเหนื่อยแล้วค่ะ อืม ไป เดินกลับบ้านเรา ตอนกลางวันไม่มีน้ำพุมีแต่ตอนกลางคืน